สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษคลิปนี้เป็นรักสามเศร้าของชาวเมษประจำเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ ดูตามลัคนาก็ได้ ดูตามราศีก็ได้ แต่ว่าเน้นไปที่ลัคนาก่อนสำหรับท่านใดที่ทราบลัคนาของตนเองนะสำหรับท่านใดไม่ทราบก็ดูตามราศีได้ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมวันที่บางแบบไทยค่ะ อาจจะมีทั้งตรงและอาจจะไม่ตรงเลย เนื่องจากเป็นการอ่านภาพรวม เรื่องราวของคนจำนวนมากมาผสมปนกันเนาะแล้วก็เรื่องราวของคนทั้ง3ฝ่าย สามารถเกิดสลับด้านกันได้ด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเช่นกันเนาะไพ่ของชาวเมษเปิดออกมาแล้วเรียบร้อย3ใบนะคะมี The Star มี5ไม้แล้วก็มี The Sun ปิดท้ายถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ดีเกินครึ่งเลยแหละแต่ว่ามันก็ยังคงมีตัวเนี้ยที่ดูวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะคะ สถานการณ์ของชาวเมษที่จะต้องเจอหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวภายในจิตใจของเราก็ได้ที่มันยังคงสับสนอยู่ ยังมีความวุ่นวายในใจอยู่ ถ้าหากไม่ใช่สถานการณ์อาจจะหมายถึงสภาพจิตใจของตัวเราเองนะ แต่ว่าคุณพยายามที่จะนิ่งอ่ะ พยายามที่จะ สงบ คือดูมองภาพรวมด้วยสายตาแล้วเนี่ยดูเหมือนเรื่องราวมันไม่มีอะไร แต่ว่าข้างในมันยังวุ่นวายอยู่ แต่ว่าชาวเมษก็ดูมีพลังขึ้นมา เยอะเหมือนกันในช่วงสิงหาคมนี้ความรู้สึกที่ยังรักตัวเอง ยังมองว่าอนาคตยังไงคุณก็ต้องผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงแบบนั้นได้ด้วย เพราะว่าไพ่ The Sun มันเป็นไพ่ที่โชติช่วงชัชวาลเป็นไพ่ของความสำเร็จ มันมาหลังจากที่เราเจอเรื่องแย่ๆ เรื่องวุ่นวายวุ่นวายนะคะ ในบางท่านนะคะอาจจะมีคนนำข่าวสารหรือว่าเราพยายามที่จะอยู่นิ่งๆแล้ว แต่คนนอกเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟัง ยังไงดูจาก2ใบนี้แล้วเนี่ยผู้อ่าน ก็ยังเชื่อว่าพลังของเมษเนี่ย จะสามารถก้าวข้ามไอ้5ไม้ตัวนี้ไปได้ดราม่าเนี้ยมันอาจจะไม่ได้จบลงง่ายๆ แบบที่ใจเราต้องการ ทุกอย่างต้องใช้เวลา The Star ก็ต้องเป็นไพ่ที่ต้องใช้เวลา The Sun ก็เป็นไพ่ที่ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น ชาวเมษอาจจะต้องอาศัยเวลาในการที่จะ คลี่คลายปัญหาในบางจุดในบางอย่างนะคะ แต่ว่าไพ่2ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดี แล้วไพ่ที่ดูแย่ๆก็ไม่ถึงกับแย่มากอะ่ะ เป็นแค่ความวุ่นวายใจหรือหงุดหงิดใจ หรืออาจจะมีการทะเลาะกัน หรือมีปากเสียงกันในบางวันในบางอารมณ์แบบนี้นะ แต่ว่าคุณสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ของเขาบ้าง ผู้อ่านไม่ได้เปิดไพ่เอาไว้เนาะ ก็จะ ต้องเลือกไพ่ ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย เพราะว่าที่ผ่านมาจะเลือกไพ่เปิดเอาไว้ ซึ่งจะต้องใช้ไพ่หลายสำรับนะคะ แต่วันนี้ก็มาแบบ <laughs> มาแบบเวลาน้อยนิดนึง ก็เลยแบบดูรีบๆ แล้วก็ ไม่ได้เปิดไพ่เอาไว้ให้เนาะ เดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วกัน ขอดูไพ่ของเขานะคะ คนที่ชาวเมษคบด้วยคุยด้วย หรือว่าแฟนของชาวเมษค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง โอ้ Tower ค่ะ อุ้ย The Death Tower กับ Death ปิดท้ายที่ไพ่พระ Major ทั้ง3ใบเลยอะเป็นไพ่ใหญ่ทั้ง3ใบเลยอะพลังแรงมาก Tower มันเป็นไพ่ของคนที่ ถึงจุดเดือด ถึงจุดที่มันจะต้องแตกหัก อาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันขั้นรุนแรงได้นะคะแต่ผู้อ่านตอนนี้ยังไม่รู้ว่า คำว่ามีอารมณ์ที่รุนแรงตรงนี้ เขามีกับฝ่ายไหน เขามีกับเมษหรือว่าเขามีกับบุคคลที่3นะแล้ว Tower กับ Death มาด้วยกันมันคือไพ่ของการจบสิ้นอ่ะมันเป็นไพ่ของการเลิกลาก็ได้อ่ะพูดกันตรงๆอันนี้อย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งจิตตกนะไพ่ของการจบสิ้นการเลิกลาการทะเลาะเบาะแว้งการหย่าร้างการแยกทางหรือบ้านแตกสลายขาดหรืออะไรประมาณนี้นะคะทีนี้มันปิดท้ายด้วยไพ่พระสังฆราชไพ่พระสังฆราชเนี่ยคือผู้ที่เข้ามาเคลียร์ปัญหาหรือบางทีอาจจะเป็นเหมือนกัน ไปพูดคุยกันทำข้อตกลงกันให้ได้ชัดเจนข้อตกลงบางอย่างที่มีพยาน ที่เป็นผู้ใหญ่น่านับถือหรือต่อหน้าเจ้าหน้าที่อะไรก็ได้อาจจะมีโอกาสตัดสินใจที่จะขอ ยุติความสัมพันธ์หย่าร้างเลิกลาในบางคนอาจจะถึงกับ เจ็บปวดกับความรัก จนเข้าหาธรรมะได้เลยเพราะว่าสังฆราชเนาะเป็นไพ่พระนะคะ เขาจะจบกับใครเนี่ย <laughs> แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นเด่นชัดมากขึ้น แต่ก่อนอาจจะมีการคลุมเครือหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้มันเด่นชัดมากเพราะว่าไพ่ The Death มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตอะจากหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วก็การตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะกระทันหัน รุนแรง ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ถึงขนาดที่จะต้องเลิกลากันนะในบางคู่นะคะขอให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดหรือบางทีอาจจะมีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับข้อตกลงบางอย่างข้อพิพาทสัญญาบางอย่างที่เคยให้ไว้ต่อกันแล้วมันมีใครคนหนึ่งที่ไม่รักษาสัจจะหรือมีใครคนหนึ่งที่ยึดมั่นในสัจจะมากเกินไปและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำตาม มันเป็นความขัดแย้งขั้นรุนแรงได้นะคะในบางกรณีเนาะ ก็ขอให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะอาจจะมีการทะเลาะกันซึ่งน่าจะเป็นเขาที่อารมณ์รุนแรงกว่าเมษนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เมษได้ไพ่ The Star เมษค่อนข้างที่จะดูแบบคือพยายามอยู่แบบสงบสงบพยายามที่จะไม่ร้อนรนไม่อะไรละอะไรเงี้ยไม่เข้าไปวุ่นวายกับใครแล้วแต่ว่ากลายเป็นเขาที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนหรือว่าอาจจะมีคำพูดที่รุนแรงนะคะแต่ยังไงก็มีไพ่พระเข้ามาปิดท้ายไพ่พระอาจจะมาเตือนสติให้เรานำธรรมะเข้ามาข่ม Tower กับ Death ก็ได้ไพ่ Death คือไพ่ของปีศาจ ไพ่แห่งความสูญสิ้นไพ่แห่งความเจ็บปวดความสูญเสียอะไรประมาณนี้ Tower ก็ตรงตัวเลยค่ะตึกถล่มฟ้าทลายมันเหมือนหัวใจสลายอะไรแบบนี้ แต่ไพ่พระเขาก็มาคุมปิดท้ายให้ก็ถือว่าดีนะคะที่มีไพ่พระเข้ามาเตือนสติเราให้เราแบบเหมือนกับ ยึดมั่นในเหตุและเขาเรียกอะไรอ่ะในธรรมชาติของชีวิตคือเอาธรรมะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ให้ใจเย็นๆให้มีสติอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้มาดูบุคคลที่3บ้าง ขอดูบุคคลที่3นะคะของชาวเมษ ช่วงสิงหาคม 2563 ราชินีดาบ ราชินีเหรียญ แล้วก็สี่ถ้วย มันเป็นบรรยากาศที่เขา ทนกับสิ่งนี้มานานแล้ว คิดอยู่ตลอดว่าชีวิตของเขาจะเอายังไงต่อ อาจจะมี ข้อเสนอไม่ค่อยอยากจะโอนอ่อนอะไรอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เขาอาจจะยื่นคำพูดอะไรที่แบบตรงๆ หรือว่าเด็ดขาดมาถึงคนกลาง อารมณ์เบื่อ อารมณ์เซ็ง อารมณ์แบบ ทางเลือกทำไมมันมีแค่นี้อะไรแบบนี้ แล้วก็ยังไม่ได้พอใจกับทางเลือกที่มีอยู่ อยู่ที่คนกลางว่าจะตัดสินใจยังไงให้เด็ดขาดนะคะ Tower กับ Death เมื่อสักครู่เนี้ย ในขณะที่เมษอะเป็น The Star เมษพยายามอยู่นิ่งๆละกับสถานการณ์ แต่ปลายทางของคุณมันค่อนข้างที่จะดูดีนะคะ เพราะว่าคนที่3เขาก็ไม่อยากที่จะรอแล้ว เขาเริ่มเบื่อแล้ว เขาเริ่มเซ็งแล้วกับการรอคอย เขารอมานานมากแล้วนะคะ อยากจะให้มันชัดเจนสักที คือจบก็จบ คือจะคบก็คบเหอะอะไรประมาณนี้นะ มาดูสรุปเรื่องราวนะคะ แนวโน้มจะออกไปในทางไหน เนี่ยมันมีการเจรจากันของคน3คน มันมีการพูดคุย ทำข้อตกลง ยื่นข้อเสนอ แลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เครียดเหมือนกันนะคะ เครียดกับรักสามเศร้านี่แหละ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นไพ่สามถ้วยกับไพ่สามเหรียญ มันเป็นความสัมพันธ์ของคน3คนที่มันมีผลประโยชน์ต่อกันและกัน ผลประโยชน์ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเงินอย่างเดียว อาจจะหมายถึงในแง่ของความรู้สึกทางใจด้วยนะคะ ซึ่งมันทำให้ทั้ง3ฝ่ายค่อนข้างเครียดพอๆกันเลย แต่ชาวเมษได้ไพ่ตัวตนที่ดีกว่าคู่ของคุณแล้วก็กว่าบุคคลที่3 เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าต่อให้เครียดยังไง เราก็ยังอดทนกับปัญหานี้ได้อยู่ตราบใดที่มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องจบ แต่ว่าไพ่ของเขาเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดออกมาดูเหมือนเขาอาจจะมีอารมณ์บางอย่างที่ถึงจุดเดือดอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะตัดสินใจยังไงสำหรับคนคนนั้นนะคะ ส่วนบุคคลที่3เองเขาก็อยากจะชัดเจนนั่นแหละ เพราะเขาเบื่อกับการรอคอยแล้ว ในช่วงสิงหาคมนี้อ่ะเดี๋ยวยังไงก็รอดูแล้วกันเนาะว่ามันจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ ดูฟังเพื่อเป็นแนวทางก็พอเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสกับคำทำนายนะคะ มันยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงสำหรับเรา แล้วก็คำทำนายก็มีทั้งผิด มีทั้งทำนายถูกนะคะ อันไหนที่สบายใจแล้วก็เชื่อนั้น อันไหนที่ฟังแล้วแบบไม่สบายใจเพื่อนๆก็ทิ้งไปเลย ไม่ต้องใส่ใจเนาะ ยังไงก็ฝากขอบคุณยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมช่องของเรานะคะ อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างผู้อ่านต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ